เฮ็ดห้างให้งัว ห้างกินหญ้าเพิ่นย่ำใส่หญ้า มันจะได้บ่เหี่ย ให้บ่เป็นอยู่ ตอกดีๆ อย่าให้เบี้ยว ออกไหมเบิ่ง ออกไหมเบิ่ง
อย่างมองเนี่ย
เดินไหม
โทม
บ่มีเวียกเฮ็ดคอกงัวก่อน พังเอาพังเอาพี่น้องเอ้ยคอกงัวก็ได้
ว่าสิผัวพระเดชมานำก็ดีไป
เออ
พระเดชหลาย
สุดไปตลาดมา เบิดเวียกแล้วก็เลย มาเฮ็ดคอกงัว เฮ็ดห้างให้งัว ห้างกินหญ้าเพิ่นย่ำใส่หญ้า มันจะได้บ่เหี่ย โอ้ตะปูหาแม่นบ่ สุดยอดตะปูหาตอกบ่เบี้ยวเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
บัดนี้
เก่ง เอา เออนี่แหละเฮ็ดซ้ำนี่พอดี
โอเค ทำเนี่ย
เฮ็ดขึ้นยังสูงแท้ กะซ้ำนี่ตัวนี่กะซ้ำกันนี่
ว่า
เฮ็ดให้แน่นให้หนาอย่าเฮ็ดดูเฮ็ดได้หลายเมื่อยเฮ็ดตะคอกงัว เอ้าคือบ่แน่น
เอามาตั้งแต่ตีไม่ใส่ เขาจะดินตีอย่ารักเนี่ยล่ะเออ
เจ้าสิตีได้ติมันอันนี้มันหนักอ่ะ
ได้
บ่เอานี่ออก ออกไหมเบิ่ง ออกไหมเบิ่ง
อย่างมองเนี่ย
เดินไหม
โทมมีบาวก็เล่นเนาะ
ก็ตีเลยไงตีใส่ไปเลย
เกี่ยวนั่นแหละตะปูตะปู
ตีใส่ไปเลย
ปูมาไล่มีถึงเจ้า เนี่ยมาคำ
เฮ็ดให้แน่นให้หนาอย่าเฮ็ดดูเฮ็ดได้หลายเมื่อยเฮ็ดตะคอกงัว เอ้าคือบ่แน่น
เอามาตั้งแต่ตีไม่ใส่
พังเอาพังเอาพี่น้องเอ้ยคอกงัวก็ได้
ว่าสิผัวพระเดชมานำก็ดีไป
เออ
พระเดชหลาย
สุดหลังเอามาตี
หลายโคตร
เฮ็ดให้แล้วไปเลยเด้อมื้อนี้อย่าให้ยากอย่าให้ยากหลายเทื่อ ธรรมชาติของชีวิต พ่อใหญ่อยู่บ้านมื้อนี้เลยพามาเฮ็ดคอกงัว ฮ้อนหลาย
เขาจะดินตีอย่ารักเนี่ยล่ะเออ
เจ้าสิตีได้ติมันอันนี้มันหนักอ่ะ
ได้
บ่เอานี่ออกหลังเอามาตี
หลายโคตร
เฮ็ดให้แล้วไปเลยเด้อมื้อนี้อย่าให้ยากอย่าให้ยากหลายเทื่อ
ดีเลยพอดีนี่ ทำกันพอดีห้อง
ก็ตอกที่วันนี้เอาต่อยฮะโอ้ยพ่อใหญ่นี่
อ๋อ ถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ย ย่างต่อย่างแต่หญ้ามากก็ต้องเฮ็ดห้างดีๆ ทำรางหญ้างัว เออหาสิแตกหยัง คนหนึ่งกำลังเฮ็ดเวียกอยู่นี่ห่วย อย่าลืมซื้อบ่
เอาซื้อทมดี
เออ
ทมครับ
ต่ออยู่มันจะแล้วไปเหรอ อ้าว
บริหารด่างข้างหน้าใช่
พูดเพราะๆไม่ชอบ ฮะ อย่าให้นะ พังเอาพังเอาพี่น้องเอ้ยของว่าก็ได้
ว่าที่ผัวพระเลดมานั่งก็ดีไป
เออสุดๆให้บ่เป็นอยู่
พระเลดหลายพัน
ตอกดีๆ อย่าให้เบี้ยว
ภูเก่า ไม่อยู่ค่านะจ๊ะ
ตอกดีๆอย่าให้บิดอย่าให้เบี้ยว ธรรมชาติของชีวิต พ่อใหญ่อยู่บ้านมื้อนี้เลยพามาเฮ็ดคอกงัว ฮ้อนหลาย ไปตลาดมา เบิดเวียกแล้วก็เลยมาเฮ็ดคอกงัว
ดีเลยพอดีนี่ ทำกันพอดีห้อง
ก็ตอกที่วันนี้เอาต่อยฮะโอ้ยพ่อใหญ่นี่
อ๋อ ถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ย ย่างต่อย่าง
ภูเก่า ไม่อยู่ค่านะจ๊ะ
ตอกดีๆอย่าให้บิดอย่าให้เบี้ยว
ภูเก่า ไม่อยู่ค่านะจ๊ะ
ตอกดีๆอย่าให้บิดอย่าให้เบี้ยว บ่มีเวียกเฮ็ดคอกงัวก่อน แต่หญ้ามากก็ต้องเฮ็ดห้างดีๆ ทำรางหญ้างัว
เขาจะดินดีๆอย่ารักเนี่ยเหรอ
เจ้าจิตีได้ติมันอันนี้มันหนักอ่ะ
ได้
บ่เอานี่ออกแต่หญ้ามากก็ต้องเฮ็ดห้างดีๆ ทำรางหญ้างัว ต่ออยู่มันจะแล้วไปเหรอ อ้าว
บริหารด่างข้างหน้าใช่
พูดเพราะๆไม่ชอบ ฮะอย่าให้นะ
ผมเนี่ย
หนูโถมนี่ละ เฮ็ดคอกงัวจ้ากำลังเฮ็ดคอกงัวไป ทะเลาะกันไปเฮ็ดคอกงัวไป
ภูเก่า ไม่อยู่ค่านะจ๊ะ
ตอกดีๆอย่าให้บิดอย่าให้เบี้ยว เอา
เอา
เออนี่แหละเฮ็ดซ้ำนี่พอดี
โอเค ทำเนี่ย
เฮ็ดขึ้นยังสูงแท้ กระซ้ำนี่ตัวนี่กระซ้ำกันนี่
ว่าพี่
เฮ็ดไว้กับพังเมิดพังแล้วพังอีก หน้าฝนแล้วงัวออกคอกบ่ได้แล้วเลี้ยงแต่งัวในคอกบัดนี้
ดีเลยพอดีนี่ ทำกันพอดีห้อง
ก็ตอกที่บัดนี้เอาต่อยฮะโอ้ยพ่อใหญ่นี่
อ๋อ ถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ย ย่างต่อย่างมากพ่อใหญ่
นี่รอ
ธรรมชาติของชีวิต พ่อใหญ่อยู่บ้านมื้อนี้เลยพามาเฮ็ดคอกงัว ฮ้อนหลาย ให้บ่เป็นอยู่ ตอกดีๆ อย่าให้เบี้ยว ธรรมชาติของชีวิต พ่อใหญ่อยู่บ้านมื้อนี้เลยพามาเฮ็ดคอกงัว ฮ้อนหลาย เฮ็ดให้แน่นให้หนาอย่าเฮ็ดดูเฮ็ดได้หลายเมื่อยเฮ็ดแตะคอกงัว เอ้าคือบ่แน่น
เอามาตั้งแต่ตีไม่ใส่
ธรรมชาติของชีวิต พ่อใหญ่อยู่บ้านมื้อนี้เลยพามาเฮ็ดคอกงัว ฮ้อนหลาย ไปตลาดมา เบิดเวียกแล้วก็เลยมาเฮ็ดคอกงัว
แข็งเลย
โอ้ตะปูหาแม่นบ่ สุดยอดตะปูหาตอกบ่เบี้ยวเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
บัดนี้
เก่ง โอ้ตะปูหาแม่นบ่ สุดยอดตะปูหาตอกบ่เบี้ยวเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
บัดนี้
เก่ง เอา
เอา
เออนี่แหละเฮ็ดซ้ำนี่พอดี
โอเค ทำเนี่ย
เฮ็ดขึ้นยังสูงแท้ กะซ้ำนี่ตัวนี่กะซ้ำกันนี่
ว่าผิด ตะปูเก่า ไม่อยู่ค่านะจ๊ะ
ตอกดีๆอย่าให้บิดอย่าให้เบี้ยว บ่มีเวียกเฮ็ดคอกงัวก่อน มากพ่อใหญ่
นี่รอ ตะปูเก่า ไม่อยู่ค่านะจ๊ะ
ตอกดีๆอย่าให้บิดอย่าให้เบี้ยว หลังเอามาตี
นี่ละครับโคตร
เฮ็ดให้แล้วไปเลยเด้อมื้อนี้อย่าให้ยากอย่าให้ยากหลายเทื่อ
ตะปูเก่า ไม่อยู่ค่านะจ๊ะ
ตอกดีๆอย่าให้บิดอย่าให้เบี้ยว ธรรมชาติของชีวิต พ่อใหญ่อยู่บ้านมื้อนี้เลยพามาเฮ็ดคอกงัว ฮ้อนหลาย เฮ็ดไว้ก็พังหมดพังแล้วพังอีก หน้าฝนแล้วงัวออกคอกบ่ได้แล้วเลี้ยงแต่งัวในคอกบัดนี้ เฮ็ดให้แน่นให้หนาอย่าเฮ็ดดูเฮ็ดได้หลายเมื่อยเฮ็ดแตะคอกงัว เอ้าคือบ่แน่น
เอามาตั้งแต่ตีไม่ใส่
พังเอาพังเอาพี่น้องเอ้ยคอกงัวก็ได้
ว่าสิผัวพระเลดมานำก็ดีไป
เออ
พระเลดหลายพอดีพอดีนี่ ทำกันพอดีห้อง
ก็ตอกที่วันนี้เอาต่อยฮะโอ้ยพ่อใหญ่นี่
อ๋อ ถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ย ย่างต่อย่างพังเอาพังเอาพี่น้องเอ้ยคอกงัวก็ได้
ว่าสิผัวพระเลดมานำก็ดีไป
เออ
พระเลดหลาย
เอา
เอา
เออนี่แหละเฮ็ดซ้ำนี่พอดี
โอเค ทำเนี่ย
เฮ็ดขึ้นยังสูงแท้ กะซ้ำนี่ตัวนี่กะซ้ำกันนี่
ว่าผิด
โอ้ตะปูหาแม่นบ่ สุดยอดตะปูหาตอกบ่เบี้ยวเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
บัดนี้
เก่ง บ่มีเวียกเฮ็ดคอกงัวก่อน